นายภรรยาเป็นอย่างไรบ้างก็สบายดีสบายไงอ่ะสบายก็คือตายไปแล้วไงจริงอาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอที่คนตายไปแล้วจะไปอยู่ด้วยกันได้ไงบ้าเปล่าคนบ้าอะไรเอาศพเออนี่นะทวอะไรกัะตั้งแต่เล็กจนโตนะผมไฟฝนอยากเป็นดาราอยากเป็นศิลปินแบบมีชื่อเสียงกับเขาบ้างอะอาชีพอย่างเราเนี่ยก็ดีอยู่แล้วกูตัดผมไปวันวันลูกค้าก็ไม่ค่อยมี อย่างผมก็เดินเตะฝุ่นไปเข้าแล้วไปตัดผมรึแม่บังคับเอาลองตรงหรือลานบินดีครับเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันตัดอะไรมาด้วยกันตลอดเล่นตัดสุึๆตัดนะเตะเย็นเวลาเนี่ยคนเราร้านที่ผ่านมาไม่มีแอร์แต่มีคนมีลูกค้าร้านมีแอร์แต่ไม่มีลูกค้าตายมาร้านตัดผมทำไมไม่ตัดผมอ่ะก็ไม่ตัดมาอาศัยแอร์เฮ้ยเป็นเจ้าของร้านไงปล่อยเขามาอาศัยแอร์ไม่พูดกับเขาว่าเขามาอาศัยแอร์ ามาสสยกินนี่ไงน้ำชาคุณกับคนมา,านนอะไรยังไงผมไปเดินหานักสแสดงผมไม่เป็นนักสร้างหนังนักพากย์ด้วยนะเนี่ยเนี่ย นักสร้างนักภาพกำลังจะทำหนังที่เมื่อกี้เราบทกันอยู่ว่าเราจะเดินหาตัวแสดงเฮ้ยพอดีผมสองคนอยากเล่นหนังพอดีครับโอ้โหอยากเป็นดาราเหรอเอาเลว้ยมาถูกที่เราเว้ยไม่เสียเที่ยวที่มาร้านนี้อุ้ยอย่างนี้แหละลักษณะนี้ที่ผมต้องการโอ้โหแต่แกแกแกไป็นอะเรเนืบอกอุ้ยคำว่าแกนี่ไม่น่าพูดกับพวกเราเนาะให้คำว่าเกิดมานานดีกว่าเนาะเอาเี้อยากเล่นหนังเหรออยากครับเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องสักหน่อยติงอลุ้นลองดิเดี๋ยวโฟ่เดี๋ยวโฟ่เดี๋ยวไฟ เฮ้ยิงได้ๆๆยิงได้เดี๋ยวเดวเอาเงี้ยผมเห็นสองท่านแล้วผมนึกถึงหนังการ์ตูนคอมแอนเจอรี่ใครดูไหม,มผมเกิดไม่ทัน,นโอ้ถ้าเกิดไม่ทันไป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 ร้านอื่นดีกว่าแต่ว่าผมเคยเห็นแว็บ รถกับแดงก็ตกกัอยู่นี่ขี่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยเอาเงี้ยเดี๋ยวผมจะสร้างหนังทอมแอนเจอรลี่หนังกร็ตูนหนังกร็ตูนแมวก็รูนก็แมวในพวกนั้นไงเอาถูกต้องนี่นี่หนงอะไรก็แล้วแต่ขอให้ผมสองคนได้เล่นนะครับโออยากเล่นครับสมมติคุณเป็นสิงโตดีกว่าสิงโตเออมีหนวดเงี้ยอุ้ยเป็นไงไมเป็นเจ้าป่าคนนี้เฮ้ยผมขาขาวน่ารักเนี่ยกระจุกกับจิ๋มเป็นเห็บเห็บมันอยู่กับหมา เด็กที่ไหนอยู่สิงโตเด็กเป็นเจ็บเลยอ่ะเป็ดน้อยเป็ดน้อยก็น่ารักเฮ้ยเป็ดกับสิงโตมันจะเข้ายังไงหนังการ์ตูนไงพวกคุณไม่มีบทพูดทำปากตามผมพากให้เราลิปซิงเอาสมมติลองห้าสี่สามสองแอคชั่นได้ได้อย่างนี้เลยเอาใหม่นะยั้งยังยั้งใจเย็นๆสิผู้ว่ามาแล้วอยากเป็นนักแสดงได้เป็นนแ่อย่างเงี้ยอ่ะโชคดีเอายเลิศ เฮ้ยเจ๋อเจ๋อเจวแเจ๋อเจ๋อเยอะมาเพื่อน I love you เจ๋ไอ้ I love ยังตามที่ผมพาขอโทษครับเออทีนี้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่าตัวเราทำทำปากตามนี่เตียงโน้นนั่นน่ะทำปากแบบนี้ ดููปากปา,า,ามีนพถ่าไปดรืยครับนี่ไงพื่ความสมจริงดูปากเขาดูปากเขาอ่ะของใครอ่ะของเขาเียวเกี่ยวดิโอเคไอเล็บยอไอมกยอไอฟักยอ ัดแดน้ำนังกวากไม่ชอบหรอเอาไงเดี๋ยวนี้คุยวนิดพี่ทำไมเงี้ยมึงคุยกับนังกวากเองแล้วคันขมยากันี่ไม่น่าเริ่มช้าเลยแดงน้ำนังกวาเแล้ ดูดิมองตาขวางเลยอ่ะขวางมองตาขวางอ่ะไม่ใช่ของพอรอปอ่ะของอรีม